หวานปุ๋ย เดือนหนึ่งสองครั้งนู่น
อืม
ก็ช่าง
ผมผมเอาหญ้าดูซี่มาปลูกไม่ไม่เป็น
ไม่
เพราะว่าผมว่าผมว่าผมพี่
ลูลูซี่มันต้องอ่อนจริงๆขนาดนี้ถ้าเกินนี้มันไม่อยากกิน ถ้าอ่อนขนาดนี้ตัดถ้าเกินนี้มันไม่ค่อยอยากกิน
ลูซี่นะ
เออ
อันนี้อันไหนกินกินได้หมดเลยใช่ไหม
กินโคตรดีเลยไอไอ
<laughs> โอ้โหโคตรดีเลย
ไอไอตอนฝนแฉะแฉะน่ะ มาไปมีแต่น้ำหยดจริงๆนึกว่ามันไม่กินโถทำไมกินตายกูมันก็กินอย่างดีเลย
อืม อ๋ออันนี้ก็ไอ้ก็อันนี้ก็เสียสละวิ่งหนึ่งเนาะ
เออ กันได้หนึ่งไป
แล้ว แล้วแล้วถ้าน้ำน้ำถ้าน้ำน้ำน้ำท่วมมันก็ไปตายใช่ไหม
ไม่ตายหรอก
ป้าผมผมใจผมจะเสียสละสักแปลงหนึ่งเหมือนกันนะ
เออ
ซื้อพันเขามาจะสองพันผมว่าคุ้มเลยแหละ
เออ
โอ้ เมื่อกี้ก็ ไปไปไปที่นู่นเลย
ไอเห็นในตัวผอมไหมนั่นแหละที่ตัวท้องอืดน่ะ
ยัง อืม
โอ้สงสารมัน ไม่ได้คิดว่านั่นหรอกคิดว่ามันตายแน่นอน
ครับครับครับ
เพราะมันมันป่องเหมือนลูกโป่งอ่ะ
ก็ผมก็ผมตายตัวหนึ่งเลย
โอ้ยอมรับมันฉีดเนี่ยเขาฉีดเนาะโอ้ แวบแล้วตอนเช้าเขาบอกสองวันดูอาการนะเอาวันที่สองเขาก็มาดู ก็มาดูก็ลุงเพิ่มตัวยาหน่อยนะเอาเพิ่มอะไรขอให้มันหายเพิ่มไปมันก็ไปอยู่ปกติ
ครับครับไปเดี๋ยวผม เฮ้เจ้าของยังไม่มาถึงที่เลยวิ่งต้อนรับแล้ว อืม โอ้ยไม่พอหรอ พี่ผมว่ามันไม่พอหรอกนะเนี่ย
ไหน
อ้วนๆเนี่ย
นี่อันนี้ไอ้ตัวนี้ ที่ที่ว่าอืดนะ นู่นไอ้ตัวนั้นน่ะ หมอก็บอกว่าถ้าถ้ามันยุบมันจะผอมนะตาช่างมัน
ช่างมันอ๋อตัวนี้น่ะอ๋อตัวตัวดำใช่ไหม
ยังไงขอให้มันหายนะ
ตัวดำใช่ไหมป๋า
ฮะ
ตัวดำเนี่ย
นั่นแหละไอ้ตัว
โอ้ไม่ไม่พร้อมหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อ้วนขึ้นอะไร
เออไม่กลัวหรอกขอให้มันหายนะ
โอ้ อืม มันหนักนะมันหนักนะนะโอ้โอ้ด้านในมันหนักมันหนักขนาดนี้เลย
มันอยู่เกะกะ
ไม่ด้านด้านในมันหนักมันนี่มั้ง
เอ้า บ้าพันไม่มีปัญญามาได้
<laughs> เออ ก็ให้มันแค่ให้มันไม่ไม่ตายก็โอเคแล้ว
เออ คุณแล้ว
ครับ
โตป่านนี้ยังไม่รู้จักไป
<laughs> ไม่รู้จัก <laughs> สุดยอดเลยครับ
เออ โอ้เห็นมันเห็นมันมันโป่งมันลูกโป่งเราใจไม่ดีหรอก
ปลาดิ้งแดงปลาปลาดิ้งแดงก็เป็นสองคอกเนาะ คอกกินกับคอกนอนตั้งต่างหากเลยเนาะ
อืม
ป้องกันป้องกันไม่ให้แฉะด้วยนี่ปลา เนาะป้องกันไม่ให้ไม่ให้มันแฉะเนาะ
เออ แต่แต่กี้ขังอยู่ตั้งนานในตอนช่วงฝนน่ะ
อืม อ้วนเนี่ยป๋าไม่ใจผอมหรอก ก็ผมยังผอม ยังยังยังผอมกว่านี้เลย
นางนี่มามานี่
ไม่ <laughs>
ของมึงอยู่นี่
เปลี่ยนกันเออแบ่งกันเดี๋ยวมันจะตาย
ไอไอไอเนี้ยไอนี้ขวบหนึ่งก็คลอดขวบหนึ่งก็คลอด
ครบเดียว
ปีใหม่มันก็คลอดปีใหม่มันก็คลอดทุกปีใหม่อ่ะ
เอาป๋า
ไอตัวนี้
ป๋าป๋ามีป๋าเขามีวิธีไปไหนให้มันเป็นตกตกสัตว์เร็วอะ
เออเออจนหมอก็ห้ามเลย
ห้ามนี้อ๋อ
เออมันสิบแปดวันมันมันหาคนเออมันหาตัวผู้น่ะ หมอบอกว่าเอออย่าให้ทับนะลุงสิบแปดวันน่ะ
สิบเอ็ด มันเกินไป
นั่นแหละ แต่ไอ้สิบแปดวันนั่นเออเรามีไอ้ของเราขวบกว่า ขวบครึ่งมันขึ้นทับติด
อื
แล้วลูกมันอย่างสวยเลย
ม โอ้โห
แต่หมอก็บอกอย่าให้ทับนะลุงต่อไปน่ะให้ท้องมันว่างมั่ง
อืม
ก็เลยเออไม่ให้ทับก็ได้ไม่ยากหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันมันจะสีสีวนเนาะ
เออกูแต่สิบแปดวันเป๊ะเลยอ่ะ
มันต้องมีวิธีเดี๋ยวเลยว่าจะเป็นตก ตบอีเป็นสัตว์ใบเถอะ
ก็ยอมรับสิบแปดวันของมันนับเลยทอดสิบแปดวัน
สิบแปดวันเป็นสัตว์เป็นสิบแปดวันเป็นสัตว์วันนี้ก็ตายเลยของไม่ว่างเลยแล้ว
อันนั้นแหละ ถ้าหมอไม่บอกให้ทับนั่นน่ะ
<laughs> ไม่ให้ทับ
ไม่ถ้าหมอไม่ได้บอกก็ทับนั่นแหละ
อ๋อ
อย่าให้ทับไปลงท้องมันไม่ค่อยว่าง
<laughs>
บอลมานี่บอลมานี่ มานี่มึงไอ้นั่นของเขา
ยะ ยะดูจากชื่อเขาอีกแน่นอนเลย
เออไม่รู้จักที่ของเขาของเรา
ไม่เขาไม่เขาไม่คือว่าเขารู้จักชื่อตัวเองด้วยนะ
รู้
เอ๊ะแน่นอนจริง
เออ
ป่าก็ป่าก็ป่าเขาแข็งแรงน้องคนเดียวเลี้ยงยังเยอะเลย ทั้งลงเห็ดอีก
ลูกลูกมัน มันเป็นอะไรเหมือนเหมือนเราตัดผมเป็นกระจุ่มกระจุ่มน่ะ ถามหมอทรงก็ฉีดหายไหม
อืม หมอสง
เพราะว่า
<laughs> หมอสงหมอชาติ
เลยบอก
พิชาติแกก็ผสมพันธุ์
หาย มันเป็นหลออยู่กระจุ่มกระจุ่มฉีดไปเข็มหนึ่งเลยหายเลย
อย่า
เลยเรียกมันว่าไอ้หลอ
อ๋อเหรอ
เหมือนคนเราฝันหลอกระจุ่มกระจุ่ม
อืม
เราดูกินยาคนมันเลยตัวนี้นะ
แล้วก็ในสภาพนึงก็ได้ปล่อยเลยเนาะป้าเนาะ
ไม่เกิดง่ายแล้วเดี๋ยวก็เจอน้ำรังนี้
นาปรัง
นานเขตนี้น่ะ
นั่นเลยลำบากหน่อยเนาะป้าเนาะ
เออลำบากเลย
นี่หนังป้าก็อาจจะปล่อย
ก็ให้ผมเนอะนางเสือนี่น่ะ
นั่นไง
ที่ลาย
ลายเสือนะ
ละ นั่นแหละ
เพราะว่ามันแปลกเนาะ
เออ ให้ผมเนอะนางเสือนี่น่ะ
<laughs> นางเสือ
นู่นแหละแม่มันน่ะติดกันน่ะนะ
อืม
ไอไอแล้ว เอออันนี้เดือนอะไรตุลาแล้วนี่
ปลายเดือนตุลาเลยครับ
ตุลามันก็ตุลานี่น่ะ
อ๋อปีหนึ่ง
แม่มันน่ะ
นี่ลายเสือ
นี่นี่ก็ขวบขวบหนึ่งก็คลอดขวบหนึ่งก็คลอด
ลายเปลก
ไอ้นี่กับไอ้นี่ โอ้ดูมันหิวสิมันแย่งมันแย่งกันจะไม่สนใจอะไรเลย
มัน เยอะเลย เลี้ยงเลี้ยงแบบดูในป่าดูในคลองมันนี่ ดีแล้วหญ้านะทั้งนั้นเนี่ย
ดูไปร่วงไงนะ ร่วงไงนะ
พวกเงี้ย
เออ
ปลูกนั่นลือเน่มาจากมันเออเออโตรดพอง
รำมายกรำมายกโอ้ยก
เออไอ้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 จับตรำเจงมายุบป่ะพี่ยุบป่ะ เดี๋ยวโปรเจียเนาะ
ก็
เริ่มทานของรำปียกโอ้มายกนะ